สวัสดีค่ะทุกคนปีโป้เองนะคะใน channel Pipo DIY นะคะ วันนี้ปีโป้จะพาทุกคนเนี่ยไปอัลตร้าซาวด์ลูกน้อยของปีโป้กันนะคะ ก็ปีโป้จะอัลตร้าซาวด์ทั้งหมดเลย2รอบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นรอบในช่วง 5 สัปดาห์ แล้วก็อีกรอบหนึ่งเป็นช่วง 8 สัปดาห์เนาะก็ไปดูกันนะคะว่าการอัลตร้าซาวด์ออกมาจะเห็นภาพชัดขนาดไหน และลูกน้อยในครรภ์ของปีโป้จะมีหน้าตาเป็นแบบไหนกันนะคะ ก็ไปดูกันเลย เป็นครั้งแรกที่จะอัลตร้าซาวด์นะจ๊ะตื่นเต้นมากเลยจ้ะขึ้นขาอย่างจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะดูที่จออนุนะ เพราะว่าต้องอัลตร้าซาวด์ในช่องคลอด
That's where the baby is. See, like a beam is right here. เห็นไหม
อันนั้นเหรอคะ
เห็นแวบแวบแวบไหมนั่นหัวใจนะ
อ๋อ
I show you the heartbeat first. Congratulations นะครับ Very strong and regular. Heartbeat is 138. That's very good. Will be vary from 110 to 170. ก็จะหัวใจเด็กเขาจะเต้นตาม activity ของเขา ถ้าเขาขยับเขาตื่นเขาก็จะเร็วนิดนึง เขาหลับเขาก็จะลงมาตั้งแต่110ถึง170นะครับ
อ๋อ
เราได้ 140โดยประมาณ
ค่ะ
โอเค
140
And that's the baby.
อันนี้มีคนเดียวใช่ไหมคะ
คนเดียว One is enough, trust me. Okay. 9 cm 9 millimeter.
อ่าเข้าโถย
ตัวแดง
เข้าแสดง
แต่ว่าตัวค่อนใหญ่นะเนี่ย
ใช่เหรอคะ
เพราะเรา6บวก5แต่ว่าไซส์เป็น7แล้วอะ The baby is pretty big though. Comparing to the baby is supposed to be 6 weeks plus 5 days, but the size is 7 weeks.
เอ อ
So a few days ahead.
Ah.
นะเรา6บวก5นะ
Ah.
From the period was six, supposed to be 6 weeks plus 5 days, but the size 6 weeks plus 6 days.
Wow.
Anyway, we stick with this number because it's only one day different. 17 will be 40 weeks นะครับ
Okay.
เวลาเราใช้แอปพลิเคชันก็ใส่วันที่ 17 เดือนมกรา
อ๋อ
นะมันจะคำนวณออกหมดเลย มีแอปพลิเคชันยังคะ
ยังเลยค่ะ
iBirth ก็ได้มั้ง i แล้วก็ birth ที่ว่าคลอดเนี่ย
โอเคไอเบิร์ดนะอ่ะ
And that's a yolk sac. Birth will be a storage of the baby's food initially. เป็นถุงไข่แดงนะคะ
ถุงไข่แดง
ต้องมีอยู่แล้วทุกคน มันต้องมี baby อยู่ข้างๆตำแหน่งอยู่ข้างบนนะ Very good.
เดี๋ยวหัวใจโอเคนะคะ
ดี ร้อยเกือบ40แล้วครับเนี่ย141ใช้ได้ Very good, congratulations นะคะ แล้วก็
Diba?
ตอนนี้ผมจะจ่ายโฟลิกเพิ่มวิตามิน B6 และยาแก้อาเจียนยาแก้พวกแบบกรดไหลย้อนไป แล้วก็อีก2 week มาดูกันอีกที ถ้าน้องเขาโตได้ดีไม่น่าจะมีปัญหา
โอเคค่ะอีก2
นะคะ
วีคเนาะ
แล้วก็ไปซื้อขิง
อ๋อแคปซูลขิง
พยาของพญาอภัยภูเบศรรู้จักไหม
อ๋อพยายามไฟเบร
เออเออดัมบูธมันมีขายแล้วพวกนี้ก็ช่วยกิน 3เวลาหลังอาหารเลยช่วยแก้อาเจียนได้ง่าย
อ๋อ ได้
นะคะแล้วรองเท้าส้นสูงยังใส่อยู่ไหมอะ
ค่ะ ไม่ใส่เตี้ย
เพราะฉะนั้นต้องพยายามอย่าขยับตัวเร็วๆนะคะยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
Congratulations ครับผม See you next 2 weeks.
Thank you so much. Yeah, thank
ฮัลโหลทุกคน
Congratulations.
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะกำลังรออัลตร้าซาวด์ครั้งที่2นะคะ ตอนนี้อายุครรภ์ประมาณ 8 สัปดาห์ 5 วัน ตื่นเต้น
That's about how.
ใช่ 8 สัปดาห์ 5 วัน <laughs> คุณพ่อตื่นเต้นไหมคะ <laughs> เสียว เสียวอัลตร้าซาวด์ กำลังจะอัลตร้าซาวด์นะ เวลาอัลตร้าซาวด์อ่ะช่วงกับท้องแรกๆเนี่ยจะต้องอัลตร้าซาวด์ทางช่องคลอดนะคะทุกคนมันมีความแบบว่าตึงๆหน่วงๆมากเลยอะนี่อุปกรณ์คืออันนี้ นี่อุปกรณ์อัลตร้าซาวด์แล้วก็ต้องมีถุงยางด้วย <laughs> นั่นแหละ ตื่นเต้น แล้วก็เดี๋ยวดูผลตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งขาย่างตรงนี้ โอเค ไปดูผลกัน นี่เหรอ
Go. Huh?
ไหนอ่ะ
Yeah, that's the head.
นี่เหรอ
Yeah, this is the head.
นี่หัวเห รอ
And this little arm and the body here.
Ah.
เฮ้ย
I'll show you the heartbeat.
<laughs>
Congratulations.
Yeah.
เอ๊ะ
Like a frog leg, one side and the other side. <laughs> ดูออกใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ขาไงแขนขากบไงเนี่ย
ขาเหรอ
Been
เหมือนกบเหมือนกบ
<laughs>
And that's the yolk sac. Remember we found the ring structure
Yeah.
อันนั้นคืออะไรอะคะ
initially. Storage อาหารของ baby ตอนแรกครับ
อ๋อเหรอ
หลัง8 วีก็จะเริ่มจะเอารกมาใช้ละ
อ๋อ
Ah,
And that's with the hand yeah เห็นไหมเนี่ยมือขวา
ah.
มือซ้าย
อืม
And the right side here
อืม
Wow.
จะเหมือน teddy bear เหมือน gummy bear เราเคยกินใช่ไหมคล้ายๆเลยผมชอบบอกพอบอก gummy bear ทุกคนจะ
อ่าใช่ใช่ใช่เจลลี่
get เลยเออใช่จริงด้วย
Uh,
เนี่ย
So the size of the baby right now. แต่บอกเลยนะว่าลูกครึ่งมีโอกาสสูง เพราะเราเป็นคนแบบ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเราเป็นคนตัวเล็ก
เด็กตัวเล็กมาก
She's so tiny, I'm not sure whether she'll be able to try natural but let's
mm. Yeah, yeah.
นี่ขยับ
see, let's see, because she's
Yeah,
แข น
so young, we can wait.
we were talking about that, yeah.
อืม
ไอ้กลมๆเส้นเล็กๆนั่นคืออะไรอะคะไอ้กลมๆของใช่ใช่
ไหนฮะ รอบ
ใช่
ถุงไงถุง baby ไง The sack of the baby here,
อ๋อ
Yeah.
like an oval shape.
จะบอกว่าเวลาอัลตร้าซาวด์เห็นหน้าลูกแล้วจะมีแบบ มันจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ happy โดยที่เราแบบบอกไม่ถูกอะทุกคนมันรู้สึกแบบแปลกใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยที่แบบอยู่ๆร่างกายเราก็มีอีกหนึ่งชีวิตที่เข้ามาอยู่ในตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นอะว่าแบบเฮ้ยนี่มันคือเรื่องจริงนะแล้วก็ทุกครั้งที่แบบได้ยินเสียงหัวใจนะจะรู้สึกแบบ happy มากๆเลยอะทุกครั้งที่ไปหาหมอก็จะรู้สึกแบบอารมณ์ดีทุกครั้งเลยอาการแพ้ท้องก็จะหายไปในช่วงที่แบบไปหาหมอทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนาะก็นั่นแหละค่ะพัฒนาการลูกน้อยของปีโป้เนาะในช่วง5สัปดาห์แล้วก็ช่วง8สัปดาห์นะคะไม่น่าเชื่อว่าแบบแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะการเปลี่ยนแปลงของเขาว่าเป็นไปได้แบบ เยอะมากเลยแล้วก็ตัวเขาใหญ่มากเลยก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเนอะว่าในช่วงสัปดาห์ถัดไปนั้นจะเป็นยังไงปีโป้ก็จะพยายามอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเนาะเพื่อเป็นแบบ memory ของปีโป้ด้วยแหละแล้วก็สำหรับใครมีคำแนะนำสำหรับปีโป้เนาะแบบเกี่ยวกับการบำรุงหรืออะไรต่างๆก็แนะนำมาได้เลยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวปีโป้จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะวันนี้ปีโป้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย